I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำดำตรงกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Sword of Legend M Automaton นั่นเอง สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับ นั่นก็คือจัดอันดับ TierList นะครับ ตัวละครนะระดับปรมาจารย์นะครับ สาย PVE นั่นเอง ก็คลิปก่อนหน้านี้จะเป็นระดับขั้นเทพนะครับ คลิปนี้จะเป็นระดับปรมาจารย์ ซึ่งผมคิดว่าหลายคนในช่วงหน้าที่เล่นเนี่ย คงไม่มีใครดวงดีได้ระดับเทพหลายตัวหรอกนะ อย่างมากก็ต้องมีปรมาจารย์ปรมาบ้าง ซึ่งหลายคนต้องอยากรู้นะครับว่าระดับปรมาจารย์นี้มีการจัด TierList หรือไม่ ซึ่งมันมีนะครับ แล้วผมก็ได้จัดมาให้คุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการจัดอันดับนี้ครับ ผมจะจัดตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมในช่วง Exclusive Test ที่ผมได้ลองนะครับ บวกกับข้อมูลจากอันดับของจีนนะ ผสมรวมกันประมาณนี้ เหมือนเดิมครับ แล้วก็มีข้อมูลบางส่วนที่ผมอาจจะไม่รู้นะครับ หรือรู้ไม่หมด เช่น combo คู่อะไรพวกนี้นะ ทีนี้ครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มจัด TierList กันเลยนะครับ ในส่วนของตารางเนี่ย ผมจะจัดอันดับ TierList ไว้เหมือนเดิมเลย ก็คือผมจะแบ่งเป็น 4 สายเหมือนเดิม 1 damage หลัก 2 damage รอง 3 tank 4 support แล้วก็จะแบ่งเป็น tier 0 tier 1 tier 2 tier 3ครับ tier 0คือดีสุด tier 3คือกากสุด แต่ว่าในส่วนของระดับปรมาจารย์เนี่ยจะสตาร์ทไปที่ tier 1นะ tier 1 tier 0ไม่มีนะครับ ประมาณนี้ มาเริ่มที่ตัวละครนะครับ tier 1นะในสาย damage หลักนะครับ ตัวละครแรกเลยคือเจียงอิง แล้วก็มีตัวเดียวนะครับ เป็นตัวละครที่มี skill หมู่เมื่อโจมตี monster เนี่ยเลือดเยอะจะยิ่งแรง แถมเมื่อฆ่าศัตรูได้เนี่ยมีโอกาส 70% ครับใช้ skill หมู่อีกครั้งด้วยนะ skill ปรับแต่งนะครับบวก cri อีก 10% ให้กับเพื่อนในทีม เมื่อเป็นหัวหน้าทีมนะครับเป็นหนึ่งตัวละครที่ผมแนะนำเลยนะครับ ควรมีติดไว้ในทีม ซึ่งหลายๆคนถ้าเกิดไม่มีตัวระดับสูงเนี่ย ก็ควรหาตัวนี้มาใช้ครับเจียงอิง ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ทำ damage ได้ดีมากๆครับ ต่อไปนะครับ tier 1นะครับ damage รองจะมี 2 ตัวนะครับ ตัวละครแรกก็คืออามูร่างมานะครับ ตัวละครนี้มี skill ประเภท debuff แบบสุ่มนะครับ ระดับ skill ค่อนข้างใช้ยากนะ เพราะสุ่มไปเรื่อยนะฮะ แต่ทีเด็ดอยู่ตรง skill ปรับแต่งจะได้ค่าความเร็ว 10%เมื่อเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ผลกับสมาชิกในปาร์ตี้ด้วยนะครับ เพราะเป็นทีมเร่ง SP นั่นเองหรือว่าเร่ง speed ส่วนตัวละครที่ 2 ทางด้านขวานะครับก็คือเฮอร์จิ๋วนะครับ เป็นตัวละครเอกของเรื่องนี้นะครับเป็นตัวละครที่มี buff cri ให้กับทีม มีสถานะเลือดไหลลดป้องกัน แต่ที่เด็ดอยู่ที่ skill ปรับแต่งนะครับ เป็นแปลงร่างด้วย จะเพิ่มพลังโจมตี 5% ของ Max HP ของตัวเองนะครับ อัตรา cri เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 50% นะ คือมันแจ๋วตรงนี้นั่นเอง ตามเพื่อจิ๋วครับผมแนะนำว่าก็ควรมีติดทีมไว้ ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะมีนะ ผมว่าตอนแรกน่าจะแจกมาให้นะครับ ตัวนี้ก็ปั้นได้นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดู tier 2นะครับ damage รองกันต่อ ดูด้านซ้ายครับตัวละครแรกอามูนะครับ ตัวละครนี้นะครับจะมี skill โจมตีและฟื้นฟูเลือดนิดหน่อย ที่เด่นๆก็จะเป็น skill ปรับแต่งนะครับ เมื่อเป็นหัวหน้าทีมจะได้พลังโจมตีบวก 20% นะครับ แล้วก็ทุกคนในปาร์ตี้ก็ได้ด้วยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ครับ ต่อไปตัวละครที่2นะครับไทจื่อตัวละครนี้สำหรับผมผมมองว่ามีดี skill เดียวครับ คือ skill กระแสไฟฟ้าระเบิด หากศัตรูติดเผาไหม้จาก skill อื่นนะ จากใครก็ได้ครับ จะมีโอกาส 70% ติดระเบิดทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยโดน damage นะครับ ไว้ทำ combo กับพวกตัวที่มี skill เผาไฟนะครับ ประมาณนี้ตัวละครที่3นะครับเมียวกูตานะครับหรือน้อนแมวนะ ตัวละครนี้จะมี skill หนึ่งที่ดีนะครับก็คือราคาตลาด เป็นการโจมตีนะครับลดเกรดฝ่ายตรงข้าม 50% เกรดเป็น0เนี่ยจะทำให้ติด stun 2 รอบนะครับ วงเล็บถ้าปรับแต่ง skill จะได้เลือดไหลแถมด้วยนะครับ ส่วน skill ปรับแต่งจะเพิ่มความเร็ว 50% และเพิ่มเอฟเฟกต์เลือดไหลนั่นเอง ใช้กับทีม speed นะครับ ก็ถือว่าเหมียวกุตาก็ใช้ได้ครับสำหรับทีม speed นะ ออกตัวเร็วๆ ส่วนตัวละครที่ 4 นะครับ โกเซอร์นะครับ ตัวละครนี้มี skill พิษนะครับ ส่วน skill ปรับแต่งเนี่ยเพิ่มค่าต่อต้าน 20%เมื่อเป็นหัวหน้าทีมมีผลกับปาร์ตี้ทั้งหมด ส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆมากครับตัวนี้ มองข้ามไปก็ได้นะ <laughs> ผมว่าเฉยๆอ่ะต่อไปเป็น tier 3นะครับ damage รองซึ่ง ยอดแย่นะครับ tier 3ถือว่ายอดแย่เริ่มฝั่งซ้ายก่อนนะครับ ตัวละครแรกนะครับก็คือซูกุเซอร์นะครับ ตัวละครนี้มี skill หมู่นะครับ มีเลือดไหล skill ปรับแต่งเพิ่ม damage 20% skill พื้นๆนะฮะเหมือนกับตัวละครทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ skin สวยครับตัวนี้บอกเลย อนาคตอาจจะเก่งก็ได้ครับ แต่ patch แรกนี่คือตามนี้เลยฮะธรรมดานะครับ แต่ skin สวยนะ ต่อไปตัวละครที่2นะครับบัวแดง ตัวละครนี้มี skill หมู่มีเผาไหม้ พอใช้ทำ damage ได้นะครับสำหรับผมนะ แต่ skill ปรับแต่งค่อนข้างแย่นะครับ เพิ่มแม่นยำ 20%เมื่อเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ครับกับ skill หัวหน้าทีมนะ ต่อไปตัวละครที่3นะครับห่วงเลี่ย ตัวละครนี้จะมี passive เพิ่มโจมตี 7%ครับ ต่อรอบนะ สะสมได้ 5 ครั้ง รวมกันก็ 35%ส่วน skill ที่เหลือนะครับเฉยๆ มันมีแค่อันเนี้ยที่ดีที่เหลือเฉยๆฮะ มองข้ามไปก็ได้นะ ต่อไปตัวละครที่4นะครับ ตาปูจิ้งนะครับ ตัวละครนี้รวมๆ skill แล้วก็ เฉยๆนะ มองข้ามไปก็ได้ ตัวละครที่5นะครับ เยโซนะครับ ตัวละครนี้ skill เหมือนจะดีนะฮะ แต่เปอร์เซ็นต์น้อยส่วนตัวผมมองว่า ข้ามไปเถอะ ตัวละครที่6นะครับ ปีกู้นะครับน้อนตัวนี้ครับยังพอมี skill หมู่นะครับ มีโอกาส 60% ติด stun 1รอบ แต่รวมก็คือ มองข้ามไป แถวเนี้ยมองข้ามไปให้หมดเลยนะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ต่อไปครับมาดูสายแทงกันบ้างครับ สายแทงจะเริ่มที่ tier 2เลยนะครับ ตัวละครแรกนะครับเตียวซีครับ ตัวละครนี้มีโยยุ มีโอกาสล้าง debuff มี skill หมู่ ลดโจมตี ลด cri พอใช้ได้นะ skill ปรับแต่งเพิ่มเอฟเฟกต์รักษา 15%แต่สำหรับผมนะครับแนะนำหาตัวทองมาดีกว่านะ ไอสายแทงอะหาตัวทองมาดีกว่านะครับ ต่อไปตัวละครที่2นะครับ โจฮู้เฉิน ตัวละครนี้มีโยยุ มี buff โล่ให้เพื่อนที่เลือดน้อยสุดในทีม skill ปรับแต่งนะครับทำให้เพื่อนในทีมทั้งหมดได้โล่ป้องกัน 2 รอบ โดยรวมผมมองว่าดีที่สุดในแท้งระดับ tier 2นะต่อไปตัวที่3นะครับซุยหลาน ตัวละครนี้นะครับ skill ซับซ้อนเพราะสามารถสลับกุมารได้มันมี 2 ตัวนะสลับไปสลับมา และถ้าปรับแต่ง skill เนี่ยตอนสลับกุมารจะฟื้นฟูค่า HP 20%โดยรวมสำหรับผมก็พอใช้ได้นะ ไปตัวละครที่4นะครับหลัวฟูนะครับ ต่อไปตัวละครที่4นะครับหลัวฝูสำหรับน้อนเต่านะครับตัวนี้สามารถสะสมเกราะเต่าทำให้อึดขึ้นได้ และมีฟื้น HP ตาม stack สะสมของเกราะเต่าด้วย ในส่วนของ skill ปรับแต่งนะครับจะได้รับเกราะเต่า 5 ชั้นนะครับ และเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะได้เพิ่มอีก 1 ชั้น โดยรวมนะ skill มาทาง buff เกราะเต่านะครับเพื่อให้อึดขึ้นผมว่าดีมากนะ แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมพี่จีนจัดมาอยู่ tier 3นะครับสำหรับผมมาผมให้ไปอยู่ tier 2ได้เลยนะ แต่ tier 1ผมไม่ค่อยมั่นใจแต่ tier 2ผมให้ขึ้นไม่ได้ครับแต่ไม่รู้ทำไมนะถึงมา tier 3ผมว่ามันอึดมากนะตัวนี้ลองใช้ดูนะครับต่อไปนะครับเรามาสาย support กันต่อครับเริ่มต้นด้วยที่ tier 1ตัวละครแรกนะครับลาเฟอยู่นะครับอ่านชื่อโคตรยากตัวนี้ ตัวละครนี้นะครับมี skill โล่สะท้อน damage buff ให้เพื่อน มี buff โล่ป้องกัน skill ปรับแต่งนะครับค่า HP บวก 20%เมื่อเป็นหัวหน้าทีมนะและมีผลกับปาร์ตี้ทั้งหมด ตัวละครนี้ผมก็มองว่าใช้ได้นะถ้าผมมองว่าตัวละครนี้เป็นสาย sup ที่ใช้ดีไม่แพ้ tier 0เลยนะ ติดตรงที่ไม่มี heal เลยแหละนะต่อไปตัวละครที่2นะครับมู่หลงเป็นหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมแนะนำให้ใช้แทน tier 0ได้ในเบื้องต้นเลยสำหรับมู่หลงนะครับ มีทั้ง heal เดี่ยว heal หมู่ มี skill ล้าง buff อ่อนแอ skill ปรับแต่งนะครับจะทำให้เพื่อนทั้งทีมเนี่ยได้เอฟเฟกต์กันตาย1รอบด้วยนะครับควรมีติดทีมไว้นะครับสำหรับมู่หลงนะ อันนี้ผมว่าดีเลยตัวละครที่3นะครับลู่เฟยเฟยนะครับสำหรับน้อนเฟยเนี่ยโดยรวมเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ มี heal มีล้าง buff อ่อนแอ มีเพิ่มแรง skill ปรับแต่งเนี่ยเมื่อเป็นหัวหน้าทีมจะได้ค่าป้องกัน 20%ทั้งทีม เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าก็พอใช้ได้นะ ต่อไปตัวละครที่4นะครับโกเฉินสำหรับน้อนมังกรตัวนี้นะครับเป็นสาย SP แท้จริง skill ไปทางนั้นซัดทั้งหมดเลยออกตัวไวมากๆเลยตัวนี้ และมีลด SPD ศัตรูด้วยนะครับ ในส่วนของ skill ปรับแต่งเนี้ยก็คือแปลงร่างนะทำให้ทีมเนี่ยเพิ่มความเร็ว 3 รอบ ตัวเองเพิ่มขึ้น 4 รอบนะครับ เป็นตัว SPD หลักได้เลยนะสำหรับน้องมังกรโกเฉินนะครับผม ต่อไปนะครับ support tier 2นะครับ ตัวละครแรกเว่ยเซียน ตัวละครนี้มี skill ห้ามรักษานะครับ มี buff cri ลด cooldown skill ปรับแต่งดูงั้นๆครับเฉยๆ อันนี้เฉยๆเลยครับ ข้ามไปก็ได้นะ ต่อไปตัวละครที่2นะครับ ปีกแห่งปะชีขาวนะครับ skill เงื่อนไขสุ่มนะครับดูยุ่งยากและมี skill ล้าง buff skill ปรับแต่งเฉยๆครับโดยรวมก็คือข้ามไปก็ได้ครับ ตัวที่ 3 นี่คือคุณยายอยู่นะครับสำหรับคุณยายเนี่ย มี skill ใบนะครับโอกาสติดสูงด้วย 85% และมี nerf ลดรักษา 35% นะครับ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ 35% เพราะว่ามีบางตัวที่ nerf การรักษาได้เลยนะครับ และก็มีสลาย buff ของศัตรู skill ปรับแต่งเนี่ยเมื่อเป็นหัวหน้าทีมจะได้ค่าต่อต้าน 20% ให้กับปาร์ตี้ด้วย โดยรวมคุณยายเหมือนจะดีนะแต่ผมมองว่าคุณยายนอนอยู่บ้านดีกว่านะ <laughs> นอนอยู่บ้านดีกว่า อ่ะตัวละครต่อไปนะครับหยุนหลิงนะครับสำหรับตัวละครนางเอกนะครับ skill คล้ายๆคุณยายเลยนะมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับต่อไปนะครับเป็น tier 3นะ tier ที่แย่ที่สุดเลยนะครับตัวละครแรกนะครับผู้จือนะครับตัวละครนี้พอๆกับนางเอกเลยครับกับคุณยายเหมือนกันฮะมองข้ามได้เลย <laughs> ตัวละครต่อไปนะครับปี้เย่ครับสำหรับตัวละครนี้ skill มี buff เกราะครับเกือบดีนะ buff ให้แค่ตัวเดียวนะครับที่เหลือก็เฉยๆครับมองข้ามไปได้เลยตัวต่อไปนะครับหัวเซียวนะครับ skill แทบไม่มีอะไรดีนะมองข้ามมาเลยครับตัวละครสุดท้ายครับเมืองหลานไปด้วยกันครับชุดนี้ไปด้วยกันเลย <laughs> ไม่มีอะไรคือมันก็ต้องทำให้ครบแหละแต่ก็ไปเลยนะชุดนี้คือไปทั้งหมดเลยนะไม่ต้องนึกถึงนะครับอ่ะไปยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการจัดอันดับ TierList นะครับตัวละครในระดับปรมาจารย์นะในสาย PVE นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะแน่นอนแหละตอนแรกไม่มีใครดวงดีมาได้ขั้นเทพขั้นเทพ น้อยนะผมบอกเลยผมลองเปิดกระชายพันใบอ่ะ ยากนะที่ <coughs> การเปิดครั้งหนึ่งอ่ะจะได้การ์ดทองสองอันซ้อนอ่ะยากมาก ในพันครั้งไงผมยังเคยเปิดติดครั้งเดียวอ่ะคิดดูกัน1ในพันเลยหรือบางคนเปิดได้การ์ดทอง3ใบในครั้งเดียวผมว่ายากมากนะครับผมว่ารีได้ตัวนึงก็โอเคแล้วแหละ2ตัวผมว่ายากนะแต่ถ้า2ตัวแล้ว2ครั้งเนี่ยไปไม่ได้อย่างเช่นเปิด10ครั้ง10ครั้งครั้งแรกอ่ะได้ทองเปิด10ครั้งที่2ได้ทองอะไรเงี้ยเป็นไปได้แต่ถ้าเกิดเปิดใน10ครั้งได้เป็น2ใบ3ใบเนี่ยยากครับ1ในพันเลยนะ <laughs> ก็แนะนำว่าสำหรับตัวละครแบบปรมาจารย์ก็มีตัวที่ใช้ได้เหมือนกันครับหวังว่า TierList นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะครับจุ๊บจ้า
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel.